ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่น3กันนะครับ นี่ วันนี้ครับผมจะสุ่มเกิด ไม่ใส่ seed นะ ไม่ใส่ seed ดีกว่า ไม่เลือดด้วย จะเกิด เดี๋ยวขอ หันให้ดีๆหน่อย ใส่ mod ดีไหมเนี่ย mod โอเค ไม่ใส่เพราะฉะนั้นกดเข้าไป Create World นะ สุ่มเกิด รอบที่500และ539รอบแล้วเนี่ยรอบที่539รอบ นี่โหลด ได้แล้วนี่ โอเค เริ่มเลย เริ่มเอาชีวิตรอดไปครับ การก่อ ไม่ค่อยการก่อ เริ่มจากตัดไม้ ในรอบนี้ไม่เอามอดไม่เอาอะไรมาช่วยเหมือนอุ้ย achievement ขึ้น achievement ขึ้นด้วย โห achievement ขึ้นเลย โอ้โห โอเค แล้วก็ตัดไม้ได้มา3อันทำเป็นครับ เฮ้ย เฮ้ย achievement ขึ้น โอ้โห ขึ้นเพียบเลย เดี๋ยวดู achievement หน่อย โอเค มีสูตรทำไหม แล้วก็ ห่อทำก่อนครับ แบบนี้ ทำสติ๊ก อุ้ย โอ้โห นี่ แล้วก็ ทำขวาน ตัดไม้ นี่ แบบนี้ นี่ นี่ขุดแบบนี้ พอได้แล้วก็เข้าเอาไปทำขอน ทำสติ๊กมาเพิ่ม แล้วก็มาทำดาบ แล้วก็ พีเอสสิ พีเอส นี่ได้ achievement อีกแล้ว ไม่มีหิน เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ไม่มีหิน เพราะฉะนั้น มันไม่สามารถมาทำเลดีได้ เพราะฉะนั้นผมต้องย้ายพื้นที่ด่วน นะ มันไม่ดีพอ เพราะว่ามันมีหินซะที่ไหนล่ะ นี่ขุดดินหน่อย โอเค นี่ หาที่ทำเลดีหน่อย ขุดไม้โอ๊ต ไม่ใช่ไม้แผ่น ไม้โอ๊ต แล้วก็ เจอวัว มีดาบก็ฟัน เฮ้ย ว่าติดลบก็ดี ฮึบ ได้เนื้อ โอ้ เนื้อ แล้วก็ ใช้ขวาน ฮึบ เนี่ยครับคนดู สมัยแรกๆผมก็ทำแบบนี้แหละ แล้วก็ เดินไปแล้วก็ เจอแกะทำไม โอเคเว้ยเว้ยเว้ยเออ เออเฮ้อ เต็มเต็ม โอ้โห ฟ้าไหม้หมดเลย นี่ขุด ขุด โอ้ย ในชีวิตจริงไทยใช้มือทุบไม้มือหักพอดีแล้วหลังจากนั้นได้ไม้มา10บอส แทน นี่แล้วก็ วันไม้ เอาดาบ pickaxe stick หิน เก็บมาหิน เอามาสามก้อน แล้วก็ขุดขึ้นบน ข้างบน บน นี่ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย EP หน้าต่อกัน